มีอันนี้อุปกรณ์อยู่แล้ว
นะครับก็หลังจากที่ขึ้นโดเราก็เอาถ่าน นี้มันมีปัญหานิดนึงถ้าเราทำในเตาตัวนี้ของผมเนี่ย มันมีรั่วการติดมันจะช้า ก็แก้ปัญหาโดยไป ให้มันคลุกหรือว่าให้มันแดงในเตานี้ก่อน จำเป็นมาอยู่ตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยลมมันโกรกแล้วมันคุมอุณหภูมิไม่ได้ เพราะว่าที่นี่ผมทำตลอดมันจะชิน ในการคุมอุณหภูมิ ก็อ้างอิงของหลักวิทยาศาสตร์หน่อยนึงคืออุณหภูมินะ อุณหภูมิของเตาที่เขาใช้อย่างเขาตั้งเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สเนี่ยเขาก็จะใช้อยู่ที่180 ถึง 200เนาะ เราก็เอามาตรฐานตัวนั้น มาเทียบกับของเราที่มี เตาตัวนี้ได้ดันได้ถึง250นะครับ ความร้อน250องศาเซลเซียสเนาะ มัน
เอาใส่สองข้างใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือเป็น
ตรงกลางไม่ใส่เหรอ
ไอ้ตรงกลางถ้าเป็นแบบปิ้งย่างเนื้อตรงนี้ใส่ฮะแต่เราทีนี้ถ้าเราอบเราก็ใช้แค่นี้ก็พอครับ
อืม ครับ เป็นลักษณะเตาอบ <coughs> ใช้ไฟสองข้าง
ครับ
แล้วก็ถ่านแล้วก็เตาถ่าน
อันนี้คือเพื่อทำความร้อนให้มันอบ ให้สุกเนาะ
ครับ
ถ้า แต่ว่าไอ้จุดที่ช่วยจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นของ เบื้องต้นก็คือการขึ้นโดก่อนนะถ้าทำขนมปัง
คือถ่านเนี่ยก็ใช้ครั้งเดียวเลยแล้วก็จับเวลาเลย ต้องเติมไหม
เราเซตให้มันได้อบให้ได้ที่อุณหภูมิแล้วค่อยใส่ของเนาะ
อืม ครับครับ
แป๊บเดียวฮะไม่นาน
โอเค
แต่ว่ามันใช้ทีเดียวไม่หมดมันเก็บคืนได้
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่า20 นาทีนะถ่านเหลือเยอะครับ
อืม
แล้วก็เก็บคืนไป
ครับ
ไปใช้ ไปใส่คู่มือนะ ต้องทำตาม ใส่มือ
ตอนนี้ปิดลงก่อนเพื่อให้อุณหภูมิมันได้ก่อนเนาะ
เตาธรรมดาเนี่ยนะครับเอาถังน้ำถังน้ำมัน
เอาทีนี้ก็
มีที่วัดอุณหภูมิด้วยไม่ธรรมดานะต้องเติม
ต้องเช็คฮะต้องเช็ค ถ้าไม่เช็คเนี่ยเราเอา
แล้ว
ไม่รู้
ความรู้สึกไม่ได้เนาะ
อ๋อ
ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ฮะถึงจะเอา
180 ถึง 200 ครับ
100 200นะครับใช้เวลาประมาณสัก
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
20 นาที
เริ่มขึ้นไปแล้วครับอุณหภูมิ
ครับ
เอาละครับเอาละครับ
ขึ้นเลย
ไม้ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้
คือถ้าอุณหภูมิเขาไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง
โอ้โหขนาดนี้
จัดการให้ถ่านแดงกว่าเดิม
อืมอืม
เนาะ
อ๋อครับ
ตอนนี้นี่เราต้องเซตเพราะว่า ไอตัวอ้างอิงตัวเนี้ยมันช่วยเรา
ครับครับ
ทำงานได้ดีขึ้น
มันเป็นมาตรฐานขึ้น
ใน มันก็เสียตังค์หน่อยนึง
อืมอืมไม่เป็นไร
เท่าไหร่ครับตัวนี้
<laughs> มีคนบริจาคครับ
ตัววัดนี่ค่ะ
โอ้เยี่ยม
ที่นี่จะมีผู้
บริจาคเยอะ
มีความคิดเหมือนกันก็คืออยากสร้างสิทธาคตก็คือพุทธบริษัทสี่เนาะ
ครับ
เราสร้างจากวัตถุกันเยอะแต่ว่าเราลืมสร้างคน เดี๋ยวนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าคุยกันตรงแนวปุ๊บเขาก็ อย่างเนี้ยก็ไปเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยว เขาก็เอ๊ะเห็นผมทำ
อืม
มันน่าจะมีตัวเช็คเพราะเขาก็มีองค์เขาเป็นครูเก่าเกษียณไง
อ๋อเขาก็ มีองค์ความรู้
มีของเราแล้วก็เอ๊ะทำ
ให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นไม่ใช่กะเอา
ใช่อะไรป๊อปเนี่ยมัน
ขนาดแป้งยังตวงเลย
อ่าใช่
มีถ้วยตวง
งั้นนี่ใช้แก้ว
เอาใช้แก้วก็ได้
อ๋อขึ้นมาแล้ว150แล้วครับ ตอนนี้นะครับกำลังเลขกำลังขึ้นไปนะครับ
ช่วงนี้จะอืดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะ ถ้ามันไม่ได้เราก็ ต้องให้ ถ่านมันแดง แต่วันนี้กลางวันมันละอ้าวเนาะ
ครับ
ถ้าจะทำตอนเย็นอ่ะมันอุณหภูมิมันเย็น
อืม ทางการ